ไม่น้อยกว่า 10 ปีที่การละเล่นเชิญผีลิงลมฟื้นคืนมาในรูปแบบการแสดง โดยอาศัยแรงของคนรุ่นใหม่ธนากรกรอบทองมาเป็นคนทรง เพราะมีธรรมเนียมให้ชายหนุ่มเป็นร่างของผีลิงลม ต่างจากการเชิญผีนางสุ่ม ผีนางปลา ผีอึ่งอ่าง ผีเจ๊ก ที่ฝ่ายหญิงจะรับหน้าที่เองทั้งหมด ท่าทางตามลักษณะสัตว์ที่เชิญมาและเครื่องใช้จากครัวเรือนนำมาเล่นในขั้นตอนเชิญผี เป็นความทรงจำที่ผูกพันกับวิถีมอญบางขันหมากจังหวัดลพบุรี แม้วันนี้การร้องรำเล่นสนุกแบบเดิมจะห่างหายจากลานของชุมชนไปแล้ว แต่ยังพอรวมผู้รู้มาถ่ายทอด โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง
เนื้อร้องในการขับร้องในการละเล่นเรียกผีเนี่ยก็จะในแต่ละผีก็จะมีเนื้อร้องโดยเฉพาะ แล้วก็ในแต่ละผีเนี่ย พอผีเขาได้ประทับร่างเข้าแล้วเนี่ยเนาะก็จะต้องร้องเพลงเชิญร้องเพลงเชิญเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ให้เทวดา มาคอยปกปักรักษา กับร่าง เพราะว่า ในการเล่นผีอย่างเงี้ยเนาะบางมันมีต้องเขาคือเขาเรียกผีอะเนาะมันก็จะมีหลายๆผีที่มาเข้า ก็แล้วเรื่องดนตรีเนี่ยก็จะเป็น ดนตรีพื้นบ้าน
จะหายไปประมาณสักไม่กี่ปีนะครับ จะหายไปเมื่อก่อนจะมีตลอดเลยครับ จะมีเป็นเหมือนกับเป็นการนัดหมายกันเลยพอถึงเวลาตอนเย็นเนี่ยหนุ่มสาวก็จะ ที่หนึ่งก็ไปรำวงชาวบ้านแต่อีกที่หนึ่งก็มาเรียกผีกัน
องค์ความรู้เกี่ยวกับการเล่นเชิญผีในชุมชนภาคกลางมีเครื่องดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของการละเล่น โดยครูดนตรีทวีเที่ยงบุตรสอนให้ศิษย์ในวงรู้จักท่วงทำนองที่นำมาใช้กับงานกึ่งพิธีกรรมที่ต้องสื่อสารกับอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่มุ่งเน้นไปที่ความสนุก โดยคงบทร้องเป็นแบบแผน เช่นร้องเชิญเครื่องใช้ในวิถีชีวิต อย่างสุ่มจับปลา ซึ่งที่บางขันหมากสืบค้นพบการเชิญผี 5 อย่าง โดยไม่มีบันทึกบทร้องเป็นตัวอักษร
ไม่ต้องนัดหมายไม่ต้องซ้อมอะไรกันเลยส่วนใหญ่พอถึงเวลาปุ๊บ คนที่มีหน้าที่เข้าทรงเนี่ยเขาจะมีอยู่คนสองคนเนี่ยจะมีอยู่ประจำแต่ปัจจุบันนี้เขาก็เสียชีวิตเฉพาะสงกรานต์เท่านั้นนะครับดูแล้วก็สงกรานต์แล้วเดือน6สงกรานต์ต่อมาจนถึงเดือน6เนี่ยได้สงกรานต์เดือน5นะครับพอสงกรานต์เสร็จแล้วก็ยังเรียกกันอีกตอนกลางคืนหนุ่มสาวกันนัดกันไปกับตรงไหนมีก็รวมกัน ไปจนเป็นเดือนๆนะครับเรียกอยู่จากสงกรานต์ไป
วัฒนธรรมเปลี่ยนก็คือ เด็กหนุ่มๆสาวๆออกไปอยู่ไกลๆแล้วก็ชุมชนบ้านเราเนี่ยปลูกบ้านกันหนาแน่นขึ้นวิถีต่างๆพวกนี้ก็เริ่มหายไปจากลานบ้านก็ย้ายมาอยู่ที่ลานวัดแทน แล้วก็การเล่นบางประเภทก็หายนะก็หายเมื่อสัก10 ปีก่อนเนี่ยชมรมยุวชนไทยรามันเนี่ยก็ เก็บข้อมูลการเล่นผีนะในชุมชนบางขันหมากของเราเนี่ยได้5 ผีด้วยกันนะมีผีลิงลมผีนางสุ่มผีนางปลา ผีอึ่งอ่างผีเจ๊ก นะแล้วก็ผีทนานต่างๆพวกนี้ เมื่อเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็มาหัด ฟื้นฟูเล่นกัน ระยะหนึ่ง เมื่อเล่นไปพอไม่ได้เล่นนานๆก็หายอีก นะหายตอนหลังเนี่ยเราก็เลยคิดที่จะจัดเก็บเป็นรูปแบบของวีดิทัศน์ขึ้นมา
ในอดีตการเล่นเชิญผีจะมีมากในเทศกาลสงกรานต์เริ่มตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงพลบค่ำเป็นช่วงเวลาที่หนุ่มสาวมาล้อมวงเล่นสนุกพร้อมกัน โดยวันนี้การบันทึกการละเล่นจากคนในชุมชนไม่เพียงส่งต่อความรู้แต่หวังต่อลมหายใจให้การละเล่นนี้มีต่อไปและเป็นหนึ่งในกิจกรรมเสริมเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนที่บางขันหมากกลายเป็นลานกิจกรรมสนุกสนานของเมืองลพบุรี น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน